อิจฉาชาวบางนาไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็ได้กินเนื้อดีๆแบบนี้
เขาบอกเลยว่าร้านเนี้ยคือร้านประจำของนิวและน้องแนทเลยนะครับ
ร้านเนี้ยชื่อว่า nikusho และเวลาที่เรามาเราจะสั่งเซตนี้กันตลอด เราอะเรียกกันว่าเนื้อกระเป๋า
แต่ชื่อจริงๆของมันคือชื่อบาบาเซตนะครับเขาจะมีเนื้อดีๆคัดสรรมาให้เราถึงห้าส่วนด้วยกันนะครับ
ในราคาไม่ถึงหนึ่งแบงค์เทาด้วยอะ
โอ้ยทุกคนดูลายที่เนื้อกันสิโอ้โหมันคือฉ่ำมาก
แต่ละชิ้นแต่ละส่วนก็คือน่ากินไปหมด พี่นิวก็คือทำหน้าที่เชฟคอยย่างให้ตลอดเลย
เนื้อที่เนี่ยให้ feel เหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ
มาชวนกันเอา feel สักหน่อย ย่างไปกินไปอ่ะฟินมาก
โอ้ยโดยเฉพาะชิ้นเนี่ยนึกว่าที่มาร์กหน้านะครับทุกคนใหญ่มาก
ใหญ่จริง ไปกันอย่างต่อเนื่อง กินไปบ่นอร่อยไปไม่เกินจริง และอันนี้ก็คือข้าวผัดมันเนื้อ
เขาจะเสิร์ฟมาให้เราในหม้อร้อนเลยนะครับและที่เนี่ยพนักงานจะมาคอยผัดให้เราด้วยถึงโต๊ะเลยที่เด็ดอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ของร้านนี้เลยนะครับก็คือลิ้นวัว
เรียกได้ว่ามากี่ครั้งก็สั่งมันทุกครั้งไปเลยไม่เคยผิดหวัง
ไม่เคยผิดหวัง อ่าเนี่ยเขาจะชอบมีโปรซ่อนอยู่ในเมนูด้วยนะ
บางทีก็จะติดอยู่ตรงโต๊ะแบบนี้ หรือจะผ่านไลน์ก็มีด้วยนะ และเนี่ยก็คือราคาทั้งหมดที่เรากินไป
โอ้ยจึ้งมาก